สูตรนี้เลยค่ะมะนาวลูกดกน้ำเยอะค่ะติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นค่ะข้อเหนียวติดทนติดนานติดตั้งแต่ลูกเล็กๆยันลูกโตเลยค่ะมะนาวค่ะสูตรนี้เลยนะคะเราก็ตักปูนแดงใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะปูนแดงทำมาจากหอยแครงนะคะเผาผสมรวมกันกับขมิ้นค่ะจนได้สีแดงๆอย่างนี้ไล่มดไล่แมลงป้องกันดอกร่วงก็ด้วยน้ำปูนแดงเลยค่ะปุ๋ยแบบธรรมชาติสูตรคุณยายดีจริงค่ะเราก็ใส่เปลือกไข่หนึ่งช้อนชานะคะผงชูรสค่ะหนึ่งช้อนชาเช่นกันค่ะดอกผลตึมแน่นอนค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะป้องกันดอกร่วงดีมากๆใส่ลงไปหนึ่งฝาค่ะน้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงได้ดีมากๆค่ะคนให้เข้ากันค่ะผสมหนึ่งแก้วต่อน้ำสะอาดหนึ่งลิตรจะราดรดหรือฉีดพ่นโอ้โหตามสะดวกเลยค่ะพริกมะเขือมะนาวดกๆมากๆดอกเพียบผลดกแน่นอนอ้าวราดรดทางดินให้ชุ่มนะคะช่วงที่เขาติดดอกสำคัญมากรับรองค่ะมะนาวติดดอกออกผลแน่นๆแน่นอนค่ะโอ้ไล่แมลงเด็ดขาดมากทำใช้เลย